สุดสะพรึง ท่านเตือนล่วงหน้าถึง3ครั้ง เปิดคำทำนายครูบาอาจารย์ จะเกิดสงครามใหญ่ให้เตรียมรับมือ ถึงเวลานั้นประเทศไทยของเราจะเจริญถึงขีดสุด ค่าเงินบาทของเราจะกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ โลกนี้อันตรายขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้น สิ่งที่จะตามมาคือผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ซึ่งทุกวันนี้โลกก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำทั่วหน้าอยู่แล้ว ได้แต่ประคับประคองกันไป กังวลกันว่าจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ ซึ่งหมายถึงความพินาศย่อยยับของชีวิตมนุษย์จำนวนมหาศาล โอกาสจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้ ได้แต่สวดมนต์ภาวนากันอย่างเดียวในสถานการณ์แบบนี้ เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมพระเครื่องไว้ให้พร้อมสำหรับชาวไทย และต่อไปนี้คือคำทำนายของหลวงพ่อท่านจิตโตที่ท่านได้เตือนไว้ก่อนท่านจะละสังขารเกี่ยวกับเรื่องสงครามใหญ่ที่กำลังจะมาถึงและการเตรียมรับมือ ขอย้อนไปปีพ.ศ. 2559 หลวงพ่อท่านจิตโตท่านกล่าวถึงเรื่องสงครามใหญ่และความเป็นไปของโลกเราในการข้างหน้าราวกับท่านมองเห็นอะไรได้อย่างชัดแจ้งแทงตลอด ท่านกล่าวไว้อย่างน้อย3วาระเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือในวันที่ 10 เมษายน 19 กรกฎาคม และ 22 สิงหาคม 2559 ถึงเหตุการณ์ในการข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยและโลกนี้ ท่านกล่าวไว้ว่า นับจากนี้ต่อไปเป็นช่วงเวลาถึง7ปี จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็น7ปีแห่งความพลิกผัน สิ่งที่พวกเธอไม่ได้เห็น เธอก็จะได้เห็น ซึ่งค่อนข้างจะน่าสะพรึงกลัว เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวร้ายให้ผลกับคนทั้งโลก ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่า ยักษ์จะรบกันคือเรื่องจริง และหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีก็ได้พูดไว้เช่นกัน ประเทศไหนที่เคยดีก็จะพลิกกลับมาร้ายและเสื่อมถอย ประเทศไหนที่เคยร้ายก็จะกลับมาดี เดี๋ยวพวกเธอลองดูเอาเถิด ซึ่งเราก็คงเห็นแล้วจากปัจจุบัน ส่วนประเทศของเราเคยร้ายมาแล้ว ก็จะไม่กลับไปร้ายอีก แต่จะดีขึ้นเป็นอย่างมาก แต่เราก็จะได้พบกับความสูญเสีย ความวิปโยคอันยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของเรา ปลายปี 2559 ซึ่งท่านได้พูดไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นว่าเราจะพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ขอให้พวกเธอทั้งหลายตั้งจิตยอมรับและตั้งรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไว้ให้ดีไม่อย่างนั้นจิตของพวกเธอจะเสียหายมากซึ่งต่อมาก็เป็นเรื่องที่จริงเราทุกคนก็รู้กันอยู่ ท่านพูดไว้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่จะต้องเจอภายในวันข้างหน้าที่แน่นอนคือสงครามใหญ่ย้ำชัดๆนะว่าสงครามใหญ่ เมื่อประเทศเขาโดนบีบคั้นเขาก็จะมาบีบคั้นประเทศอื่นอีกเราก็จะโดนบีบคั้นบ้างแต่ไม่เยอะเหมือนประเทศรอบๆประเทศข้างเคียงวิธีป้องกันตัวและรับมือ 1. เตรียมตัวจากภายนอก ท่านว่าอย่าพยายามใส่เสื้อผ้าที่มีสีดำคล้ำเศร้าหมองเพราะว่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายมันจะตามมาเกาะติดเราจะทำให้เราเป็นผู้ที่ดูไม่มีราศีไม่ผ่องใส เมื่อนั้นมันก็จะพาเคราะห์กรรมที่ไม่ดีติดตามมาให้ผลเราได้อย่างง่ายดายด้วย ท่านให้หาอัญมณีอันเป็นมงคลมาใส่ไว้เพื่อจะทำให้ตัวเรามีแสงสว่างอยู่ตลอดสิ่งมืดดำความหมองหม่นเคราะห์กรรมชั่วร้ายหนักๆก็จะเข้าหาเราไม่ได้เพราะเราทำตัวเราให้สว่างตลอดความสว่างมันเป็นปรปักษ์กับความมืดอยู่แล้วเราต้องใช้สมมุติแก้สมมุติ ในส่วนวัตถุมงคลอื่นๆนั้นเราจะมีวาสนาอาราธนาบารมีของท่านไปใช้คุ้มครองตัวเองหรือไม่ท่านบอกว่าบางคนมีบุญก็คือได้วัตถุมงคลมาแต่ไม่มีวาสนาคือไม่ได้อาราธนาบารมีของท่านให้ครอบคลุมกาย วาจา ใจแล้วนำไปใช้อย่างสม่ำเสมอท่านว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายวัตถุมงคลเหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่อานุภาพต่างกันขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะ 2. เตรียมตัวจากภายในท่านว่าอย่าพยายามทำจิตใจให้เศร้าหมองต้องพยายามทำจิตใจให้ผ่องใสไว้เสมอบาปอกุศลกรรมก็จะไม่ตามเข้ามาสิงสู่ใจ พวกมารต่างๆจะไม่สามารถที่จะชักจูงเราไปในทางที่ชั่วร้ายได้ วิธีการที่จะทำให้จิตใจเราผ่องใสไม่หมองเศร้าคือการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยไว้เสมอพยายามท่องไว้ในใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราก็จะทำให้จิตใจของเรามีความสว่างผ่องใสสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่มารบกวนเราได้ หลวงพ่อท่านเคยพูดไว้ว่าเมื่อถึงปีพ.ศ.
2575 ประเทศไทยของเราจะเจริญถึงขีดสุด เป็นมหาอำนาจในทุกๆด้าน ค่าเงินบาทของเราจะกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลก ส่วนในช่วงที่เกิดภัยสงคราม ประเทศเราก็จะโดนนิดหน่อย เช่นว่าอาจจะต้องซื้อข้าวกินแพงนิดหน่อย เสื้อผ้า ผ้าผ่อนท่อนสบายต่างๆ ก็หาได้ยาก เพราะโรงงานที่ผลิตพวกนี้ รวมถึงวัตถุดิบต่างๆ จะโดนระเบิด นอกนั้นเราก็จะประคองตัวให้ผ่านไปได้ วัตถุมงคลที่กันรังสีนิวเคลียร์ได้ โดยเฉพาะสายวัดท่าซุง เมื่อพูดถึงเรื่องสงครามโลกครั้งที่3 หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านเมตตาตอบปัญหาธรรม มีผู้ถามว่าถ้าสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้น จะเป็นอย่างไร ประเทศไทยของเรา ท่านบอกว่า คนที่จนอยู่กระท่อมจะมีเงินนับแสน คนที่มีเงินจำนวนแสนไม่ถึงล้าน ถือว่าจน คนฐานะดีนิดหน่อย ต้องมีเงินเป็นล้านรวยใหญ่ ถามท่านว่าสงครามจะถึงประเทศไทยไหม ท่านบอกว่าสงครามของเขาไม่ถึงประเทศไทย แต่สงครามในประเทศไทยยังมี ปากใต้กรมหลวงชุมพรขอยืนยัน ใครรักษาทิศใต้ ท้าววิรุฬหกใช่ไหม กรมหลวงชุมพรบอก ครับผม รับหน้าที่ทางทิศใต้ ถามว่ายันอยู่ไหม ท่านบอก ยันไม่อยู่ครับ แต่ตียันมาเลเซียเลยยึดไม่ปล่อย ถามว่าทิศเหนือใครรับผิดชอบ ท่านท้าวเวสสุวรรณบอก ผมครับ ถามว่าเป็นยังไง ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านบอก เชียงตุง ยันแม่น้ำแยงซีเกียง คุณยกทรง สงครามโลกครั้งที่3 บ้างก็กลัวจะเกิด บ้างก็อยากให้เกิดไวๆ ไอ้ที่กลัวจะเกิด คือกลัวจะตาย ไอ้ที่อยากให้เกิดไวๆ เพราะหลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไรรวยเมื่อนั้น หลวงพ่อ ไอ้ที่รวยไม่ใช่อะไรหรอก สงครามของเรามันไม่ใหญ่โต ไม่เกิดในส่วนกลาง มันเป็นแต่เพียงชายแดนเล็กๆน้อยๆ โรงงานอุตสาหกรรม ทำงานสบาย ขายของได้ดี เขารบกันเราขายของ พวกเกษตรกรรมก็รวย ข้าราชการก็รวย ชาวนาก็ดี พวกปลูกผักก็ดี มันแพงนี่ใช่ไหมล่ะ สงครามกลางเมืองเราไม่มี มีแต่พวกเบ่งๆชายแดนนิดหน่อย ที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่า ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นอาละวาด ยักษ์หินที่ถูกสาปคือพวกทะเลทราย ตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากัน แต่ว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก ท้าวมหาราชบอกว่าพระหางหมากถ้ามีอยู่กับใครจะไม่ตายเพราะอาวุธเคมีถ้าเกิดสงครามนะ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ